วันนี้มากับตัวนี้นะครับเป็น Vibration มี2ทรง โดนแล้วโดนแล้ว โดนโดนนะครับ โดนตรงนี้ปลาอะไรโดน ช่อนแน่นอน โดนโดนอะไรวะ อะไรกัดอะไรกัดไม่กัดเลยดูดเอา สวัสดีครับเพื่อนนักปลาทุกท่านนะครับวันนี้ก็เจอกับชายอีกหนึ่งคลิปนะ วันนี้ก็มาหาปลาช่อนจิบนะครับเมื่อวานมาตีกระสูบแต่ว่ามีปลาช่อนจิบนะแต่วันนี้โชคร้ายนิดนึงนะครับเจอทีมงานเก็บหอยนะ วันนี้มากับตัวนี้นะครับเป็น Vibration นะมี2ทรงครับตัวนี้เป็นทรงหลังแอ่นตัวนี้บอกเลยว่าสั่นยันไข่นะครับ เดี๋ยววันนี้ action กับการใช้งานจะเป็นยังไงวันนี้กออย่างเดียวเลยนะครับ มากับสาย PE AVP 1.5 150 เมตรนะครับเป็น multicolor นะสำหรับ งานตีจิบเฮ้ยปลาช่อนจิบนะทุกคนช่อนจิบ อ่ะเดี๋ยวผลงานวันนี้จะเป็นยังไงนะครับฝากติดตามเป็นคลิปสั้นๆด้วยเพราะว่ามีเวลาหลังส่งพัสดุเสร็จนิดหน่อยนะครับก็แวะมาฝายน้ำล้นนะ กับ AVP Whip นะครับสีมะนาวเลมอนวันนี้ มาตามดูกันกับปลาช่อนหลุมนะครับปลาช่อนจิบนะแล้วจะมาขยี้มันดู โดนนะ โอ้ยเต็มปากเบ็ดใหญ่นะเว้ย ที่ปลาช่อนได้กระสูบนะครับโอ้โห เต็มกรามเลย อ่ะ ตัวนี้ น่าจะไม่รอดนะครับ เบ็ด 4x เลยนะเว้ย 4+8 นะโอเคตัวนี้กลัวยัดเก็บ กลับบ้านทอดแล้วกัน โดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว สูบนะครับโอ้ตัวใหญ่ด้วย โอ้ ห้าวจัด เบ็ดใหญ่ๆนะ อันนี้เก็บกลับไปทำกับข้าวนะครับโอ้เบ็ดโหดมาก ก็เป็นสีมะนาวนะครับ เป็นสีที่กระสูบชอบอยู่แล้วนะ แต่เบ็ดโหดนะครับเก็บกลับบ้าน เป็น AVP Whip นะครับ เดี๋ยวตามหาปลาช่อนต่อนะยังหาปลาช่อนจิบไม่เจอเลย ร่องหินนี่ มีตัวแต่ไม่รู้จะกัดเปล่า ต้องลองเสี่ยงดูนะครับ เลมอน โดนครับ โดนแต่ไม่รู้ปลาอะไรโดน ชึบ ช่อนแน่นอนเลย ช่อนแน่นอนเลย ว่าแล้วแนวหินต้องโดนนะ ไทยตึงอยู่นะครับไม่เล็กนะ โอ้ไปช่อนน้อย โอ้ย ชึบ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  อย่างที่อ่านหมายไว้นะครับ ก็ปลาช่อนไซส์นี้นะ อ่ะ ป๊อกป๊อกนะครับแต่ว่าเราอ่านหมายขาดนะโอเคได้เลย อ่ะ แล้วก็ได้ปลาช่อนมาอีกตัวแล้วนี้ได้กัดกระดี่ของเราแล้วนะ นี่นะครับกับ AVP วิปสีมะนาวกับปลาช่อนล่องหินนะครับ นี่ไซส์สวย ปลาทอด อ่ะเดี๋ยวหาตัวต่อไปนะครับ นี่ก็ 4.5 เซนนะ ก็12 กรัม กำลังสวยเลย เดี๋ยวหาตัวต่อไป โดนอะไรวะ อะไรกัดอะไรกัดไม่กัดเลยดูดเอา โดน <laughs> ปลาช่อน สวัสดีปลาช่อนเด็ก ว่าอยู่ไม่ดิ้นไม่อะไรเลยง้างหมดเบ็ดกูไอ้บ้า เนี่ยครับ ปลาช่อนไก่เป็นซิวนะปากมีแข็งอ่ะ ง้างหมดเอาเบ็ดกูง้างหมด นี่นะครับ โคตรเซ็งเลยดีคอยพังหมด นี่นะครับ เห็นไหมง้างเลยถ้าปลาช่อนกัดเนี่ย อ่ะหนึ่งแต้มเพนซิลปลาช่อนเห็นมันโดดกัดรอบหนึ่งแล้วนะ ย้ำๆไปมันดูดใต้น้ำเลยทีนี้ อ่ะ